หลายอย่างที่ไทยเราสามารถที่จะไปจับมือร่วมมือกันกับทางซาอุดิอาระเบียได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการบริการการโรงแรมการท่องเที่ยว ด้านพลังงาน เรื่องยานยนต์ เรื่องการก่อสร้าง เรื่องการศึกษาฝึกอบรมพัฒนาฝีมือแรงงานนะคะ โดยย้ำถึงความเชื่อมโยงระหว่างนโยบายการพัฒนาเศรษฐกิจชีวภาพ เศรษฐกิจหมุนเวียนและเศรษฐกิจสีเขียวหรือ BCG ของไทย กับนโยบายวิสัยทัศน์ 2030 ของซาอุดิอาระเบียค่ะ ที่สามารถจะสอดรับกันได้เป็นอย่างดีนะคะ เพื่อผลประโยชน์ร่วมกัน และก็ยังได้มีการพูดคุยถึงความเป็นไปได้ในการที่จะจัดให้คุณดอนเนี่ยเป็นหัวหน้าคณะ เพื่อนำทั้งภาครัฐ แล้วก็นักธุรกิจ ภาคเอกชนไทย เดินทางไปเยือนซาอุดิอาระเบียในเดือนกุมภาพันธ์ในนัดแรกนะคะ เป็นโอกาสแรกเลยเพื่อจะได้พบหารือแสวงหาโอกาส ระหว่างผู้แทนไทยกับซาอุดิอาระเบียกันต่อไปค่ะ
คือข่าวเนี้ยนะครับมันมีมุมให้ ขยายความนิดหนึ่งนะเวลาเราพูดถึง
ค่ะ
เรื่องเศรษฐกิจหมุนเวียนเศรษฐกิจสีเขียวอะไรต่างๆเนี่ยคนทั่วไปอาจจะบอกโอ้ไม่เห็นรู้เรื่องเลยแต่เรื่องแบบนี้สำคัญนะ มันจะส่งผลอะไรบ้าง ต่อการปรับตัวในการทำมาหากินของเราไง
ค่ะ
นะฮะอย่างเนี้ยพวกองค์กรธุรกิจเนี่ยเขาก็จะมีความไวต่อเรื่องพวกนี้ใช่ไหมเหมือนกับว่าเราจะเปิดความสัมพันธ์กับประเทศเนี้ยก็ต้องดูว่า ทางโน้นเนี่ยทางคู่ค้าของเราประเทศที่จะมีความสัมพันธ์กับเราเนี่ยเขาทิศทางเข้าไปทางไหนก็ต้องไปด้วยกันว่าไอ้สินค้าการบริการอะไรต่างๆเราก็ต้องไปในทิศทางแบบนั้น
อืม ค่ะ
คำว่า BCG นะครับเกษตรหมุนเวียนเศรษฐกิจสีเขียวต่างๆเนี่ยมันเป็นแนวโน้มของโลกเพราะฉะนั้นเนี่ย เราจะปลูกอะไรเราจะผลิตอะไรมันต้องเป็นไปตามแนวโน้มถามว่าทำไมต้องเป็นอย่างนั้น ก็มันจะได้ขายได้
ใช่
ใช่ไหม
ใช่
คือเราจะมาบอกโอ๊ยฉันทำกันมาตั้งแต่ปู่ย่าตายายแล้วฉันไม่สนใจเราอะไร BCG แล้วโอ้ปวดหัว
ก็ทำได้ค่ะแต่ขายไม่ได้เพราะว่าโลกมันเปลี่ยนไปแล้วค่ะ
ขายไม่ได้ ขายได้ก็อาจจะราคาไม่ดีเพราะความต้องการมันน้อยลง
ค่ะ ค่ะ
นะ
ค่ะ
วันเราจึงเห็นว่า เวลา ผู้ผลิตสินค้าต่างๆเนี่ยเขาจะต้องมีฉลากโน่นฉลากนี่เพื่อบอกว่าของฉันสีเขียวนะ
อืม อืม
ของฉันมีมาตรการด้านสิ่งแวดล้อมนะของฉันประหยัดพลังงานนะโลกมันไปแบบนี้เพราะไอ้เรื่องแบบนี้มันอาจจะดูไม่ค่อยคุ้นหูแต่อีกหน่อยมันจะคุ้นหูและมันจะเป็นสิ่งที่มาเกี่ยวข้องกับวิถีการทำมาหากินของเราก็เป็นเรื่องที่เราชาวบ้านเองก็ต้องไปทำความเข้าใจกับมันนะครับตอนแรกผมก็อะไร
ค่ะ อืมอืม
BCG หลังๆมันฟังบ่อยๆขึ้นโอ้
อืม
ไม่เฉพาะประเทศไทยเรา
ค่ะ
แนวโน้มของโลกมันเป็นอย่างนี้นะครับอ่ะเรื่องนี้ก็ติดตามกันนะครับเป็นข่าวดีๆ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ